ไม่เอาหรอก
อาจจะใสใช่ไหมล่ะคะ
นะ เชื่อกู
หนูนี่แหละค่ะ ในนามของจันชาย เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายสองคนนี้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ มาทุกวันละค่ะ มาหาเขาตลอดเลยนะ จริงๆแล้วนะมันก็คุ้นเคยกันแล้วนะนะไม่ต้องเรียกให้มันมากความ ส่งซิกค่ะมันมีซิกกันอยู่ต้องส่งซิกให้รู้ตัวสักคน
เฮ้ย
เสียงอะไร
หมาที่ไหน
เดี๋ยวเขาก็รู้เดี๋ยวเขาก็รู้
หมาที่ไหนมาทำรอบวะ
ใช่หรือเปล่าฟังอีกรอบ
ใช่เลยลองลองฟังอีกที
ฟังดีๆแถวนี้ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทำไม
โอ้อันนี้อันนี้ลูกหนู ลูกหนูร้อง
ฟังดีๆโหจะมีอะไรมากมายนักหนา
ใครวะ เดี๋ยวกูออกไปดูเอง
เป็นเสียงของหญิงจันฉายหรือเปล่า
ถ้าเกิดเป็นคนกูกูจะเรียกเข้ามาแต่ถ้าเกิดเป็นหมากูจะเตะแม่งไงเดี๋ยวก่อน
ทำไมยังไม่มาอีกรู้กันแล้ว
มึงอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวก็มา มันเป็นซิกที่รู้กันเป็นเซนส่วนตัวมากเลย ป่านนี้ยังไม่มาอีก
มาแล้ว ไหวมั้งโกงพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ออกมาต้อนรับสักทีละเนี่ย รอนานแล้วเนี่ยหรือว่าจะไม่ได้ยิน
เออองค์หญิง
เฮ้ย เสียงเราก็ดังแล้วนะทำไมไม่ได้ยินสักทีก็ไม่รู้
มัวแต่จะลิดอยู่นั่นเองมึง เออถวายบ้างเฮ้ย มองเยอะๆมองให้ทั่วหน่อย
เต่าก็
เออ
เห็นมาแล้วนะล้อเล่นหรอกล้อเล่น
ล้อเล่นแต่ก็รู้อยู่แล้วจริง รู้ รู้ว่ารู้อยู่แล้ว แต่มันคนพวกเดียวกันนี่เมื่อกี้มาไอ้นะก็รู้เลยว่าใคร นี่นี่เมื่อกี้นั้นนั่งอยู่ข้างในนะพอ นะโอ้รู้เลยแล้วออกมาเลย
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
บอกแล้วว่าเราสนิทกัน
อ่านี่นี่นี่องค์หญิงมีเรื่องจะมาบอก
มีเรื่องเหรอ
เออมีมีเรื่องบอกด้วยนี่นะ
จริงหรือเปล่าเต๋าเต๋า
นี่นี่
หญิงเหรอ
เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะมันมันมาเล่าให้ฟังนะไอ้ไอ้ไอ้นเรศอ่ะ
ฮะ นั่นเล่นเหรอ
เออนั่นแหละมัน
มีมีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรรีบบอกเลยรีบบอกรีบบอกเร็วเร็วอยากรู้อยากรู้จริง
มันเล่า บอกว่านะเมื่อคืนนะมันนอนนะโอ้มันนอนไม่ได้เลยบอกว่าโอ้โหหน้าองค์หญิงนะลอยเต็มมุ้งเลย
โอ๊ย บ้า คนเรามันจริงเลยอะโรแมนติกมากเลยอะ
โรแมนติกมากนี่โอ้แล้วนั้นก็ไม่พอนะใช่ป่ะตอนนั้นก็ไม่พอใช่ป่ะเรียก
ยังมีอีกเหรอ
มันตื่นมันตื่นมานะมันเปิดมุ้งนะมันอาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้วนะโอ้โหมันหิวข้าวใหญ่เลย
จริงเหรอ
มันก็หิวข้าวปุ๊บทีนี้มันก็ไม่รู้จะทำอะไรดิไม่รู้มันจะทำอะไรนะมันก็กินข้าวเลยแล้วกินข้าวนะบอกมันจะกินข้าวนั้นน่ะเอาหญิงลอยเต็มจานข้าวเลย
แล้วไง แล้วไง ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หญิงไม่เชื่ออาหารนะไม่เห็นหญิงน่า กินแบบนี้
อันนั้นยังไม่พอ
ยังมีเหรอ
มีอีก
อะไรอะรีบพูดมาสิอยากรู้ยังอยากรู้จริงๆเลยรีบพูดอะไรรีบพูดอะไรหน่อยอยากรู้
นั่นแหละพอมัน พอมันพอมันกินข้าวเสร็จใช่ปะล่ะโอ้มันมันก็ลืมไปว่ามันท้องเสียมันก็กินน้ำพริกปลาทูเข้าไปเลยมันกินน้ำพริกป่ลาทูใช่ปะมันก็ท้องเสียใจเลยมันก็เข้าห้องน้ำมันเข้าห้องน้ำนะมันมันก็มองไปโอ้โหหน้าองค์หญิงลอยเต็มคอห่าเลย
ใช อืม หญิงลาดไม่ลงใช่ไหมล่ะ
ลาดไม่ลงเลย
เฮ้ยบ้า มันของปฏิกูลเหม็นเน่าไม่เอาหรอกแล้วอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยแล้วองค์หญิงหม่อมฉันพูดเล่นไม่ใช่ค่ะคือว่าเดี๋ยวองค์หญิงนอนนี้นะเดี๋ยวจะไปเรียกมันมารับ
ตาพูดได้จริงนะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เมื่อกี้พูดเล่นนะ
พูดเมื่อกี้พูดเล่น
ไปเรียกไปเรียกละเล่นละเล่นไม่เรียกเลยละเล่นละเล่น
เออ เดี๋ยวกูต่อยผู้หญิงแม่งเลยก่อน จะทนไม่ไหวแล้ว
สาวสาว
ฮะ
ใครหรอ
แล้วต่อยไปนู่นไปนู่นแล้วเดี๋ยวต่อยฟิตติ้งให้ดู
ดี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 แล้วสุภาพบุรุษ
เฮ้ย
อะไร
ผู้หญิงมาแล้วไปรับมาเข้าบ้าน
เฮ้ย องค์หญิงมาแล้ว
เออ
โถ่เอ้ยแล้วจะไปรับองค์หญิงเข้ามาได้ยังไงเล่าจะเป็นผู้ชายก็เป็นผู้หญิงแล้วถ้าหากว่าคนมาเห็นเข้าเสียหายหมดพอดี
ไป เออ ไม่เสียหายหรอกไปเข้าเข้าไปเลย
โถ่ไม่เอาหรอก
ไปเรียกมันเข้ามา
ไม่ไป
มึงจะไปเรียกมันมาเข้าไหม
ไม่ไปจะทำไมฮะ
มึงจะเรียกมันเข้ามาไหม
ไม่เรียก
ไม่เรียกเหรอ มึงตัดเพื่อนกูเลยไหม ฮะ
ตัดเพื่อน
บ้านนี้ใครใหญ่
ใคร
แม่
ทำไมใครใหญ่
ทำไมล่ะ
ฉันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วแกใหญ่
เออ เออแม่บ้าน
แม่บ้าน
เสื้อผ้ามึงใครเป็นคนซัก
ฉันไม่ได้ซัก
เออแม่บ้านซักอีกอ่ะ
อ่ะแล้วเกี่ยวอะไร
อ๋อ อ่ะกูเป็นผัวแม่บ้าน ถ้ากูชี้นิ้วไม่ให้ทำมันก็ไม่ทำให้มึงไปรับป้าบ้าง
ใช่
เดี๋ยวนี้
ยอมให้ครั้งเดียวนะ
มาหรือยังมาหรือยัง
เนี่ยเนี่ย
อายอายสิผู้ชาย
องค์หญิงพี่ค่ะ
โอ้ย
ถอยบังคมพี่ค่ะองค์หญิง
จ้า
เออมา มาเหนื่อยๆนะพี่ค่ะเชิญองค์หญิงประทับในเล้าหมูก่อนพี่ค่ะ
เฮ้ย
อะไร
นี่หน้ามืด
ทำไม
มึงไปให้เขานอนในเล้าหมูมึงบ้ามั้ยเนี่ย
เอามา
ไม่ได้
แล้ว แล้วจะให้พูด
มึงชวนเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
เออไปนอนบนหลังคา
ยิ่งกว่า องค์หญิงพี่ค่ะ
ยังไงจ้ายังไงจ้า
ขอประทานอภัยนะพี่ค่ะเมื่อครู่นี้กระหม่อมฉันพูดผิดไป
พูดผิดเหรอ
เออองค์หญิงมาหากระหม่อมฉันแล้วถ้างั้นก็เชิญองค์หญิงจันฉายเข้าไปประทับในบ้านของเกล้ากระหม่อมฉันก่อนเนี่ย
โนเร่ โนเร่พูดอะไรอ่ะ หญิงเป็นผู้หญิงนะและโนเร่ก็เป็นผู้ชายแล้วถ้าเกิดว่าหญิงเข้าไปข้างในใครเดินผ่านไปมาเห็นเข้ามันจะดูไม่ดี
เห็นไหมล่ะเนี่ยกุลสตรีโดยแท้เลยไหมเนี่ยปฏิเสธปฏิเสธเลยอ่ะให้เหตุผลด้วยอ่ะ
เออองค์หญิง ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่ะองค์หญิงก็ มาเหนื่อยๆนั่งพักสักครู่หนึ่งให้หายเหนื่อยแล้วก็องค์หญิงค่อยเสด็จต่อไปก็ได้พี่
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียว ตื้ออยู่นั่นแหละถึงจะนิดเดียวก็ไม่ได้เขาบอกว่าหญิงเป็นลูกผู้หญิงไง